เป็นบอกวิธีการเปิดปิดแล้วก็การดูแลบำรุงรักษานะครับผม ตัวนี้ข้างต้นเดี๋ยวจะมีเบรกเกอร์ main นะครับผมมันจะมีเบรกเกอร์ main ก็คือเปิด main ก่อนนะครับผม ตัวที่สองก็คือจะเป็นเบรกเกอร์ย่อยก็คือแยกมาส่วนของตู้ อาร์ โอ นะครับผมก็คือจะมาเปิดอ่ามันจะมีตัวนี้นะครับผม นะครับวิธีการเปิดก็คือหนึ่ง สองนะครับผม สามตัวนี้ก็คือจะเป็นปั๊มน้ำดิบ ตัวนี้นะครับผมก็คือเวลาหมุนไปทางขวาก็คือจะเป็น auto เขาจะทำงานเองนะครับแล้วก็สี่ก็คือตัวนี้ สวิตช์ของปั๊มน้ำดีนะครับเวลาที่จะมีการบรรจุหรือว่า น้ำจ่ายไปข้างนอกนะครับผมเราจะเปิดตัวนี้ก็คือน้ำดีนะครับผมก็คือเอาไปจ่ายหลังจากแท้งน้ำดีตัวโน้นนะครับผม ตอนนี้ ปั๊มนะครับผมปั๊มน้ำดีก็คือจะสูบเข้าเข้าเครื่องกรองนะครับเครื่องกรองตัวแรกจะเป็นเครื่องกรองนะครับผมบรรจุสารแมงกานีสก็คือขจัดพวกสนิมเหล็กนะครับ สารกรองตัวที่สองก็จะเป็นแอนทราไซต์ก็คือขจัดความขุ่นนะครับผม วิธีการทำงานของเขานะครับน้ำจะขึ้นข้างบนนะครับผมผ่านสารกรองลงมาข้างล่างนะครับ ผ่านสารกรองมาข้างล่างแล้วก็จะไปทางถังกรองตัวที่สองต่อวิธีการเปิดดังนั้นก็คือตัวนี้ วาล์วหนึ่งกับวาล์วสี่ตัวนี้ก็คือลักษณะการเปิดกรองทั่วไปนะครับผมแต่ตัวนี้สิ่งที่ต้องดูแลก็คือในเรื่องของการ backwash หรือว่าการล้างนะครับผม วิธีการล้างนะครับผมเราจะปิดวาล์วขึ้นข้างบนนะครับ เปลี่ยนทิศทางของน้ำลงมาข้างล่างนะครับผมพอน้ำปั๊มมีแรงดันตัวนี้มันจะดันสารกรองข้างในให้กระจายพอกระจายปุ๊บหรือว่าสารกรองกลับตัวนะครับผมเราก็มาเปิดตัวนี้ นะครับ ดังนั้น วาล์วตัวที่สองกับตัวที่ห้าก็คือลักษณะของการล้างนะครับเราจะโยกประมาณสักสามสิบครั้งต่อการล้างหนึ่งครั้งนะครับผมโยกอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือการล้างหรือว่าการ backwash ยิ่งล้างบ่อยยิ่งดีนะครับแต่ว่าอย่างน้อยขอให้เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของสารกรองและไส้กรอง membrane ที่จะไปกรองต่อไปนะครับผมลักษณะตัวนี้ก็คือการล้างนะครับ โยกเลยนะครับเข็มขึ้นสูงสุดนะครับผมปล่อยทิ้งนะครับ ประมาณนี้ถ้าถึงสามสิบครั้งแล้วต่อไปก็ปิดนะครับปิดแล้วก็ไปลักษณะการกรองเหมือนเดิม สังเกตได้ง่ายๆน้ำจะขึ้นข้างบนผ่านสารกรองลงมาข้างล่างแล้วก็ไปตัวต่อไปนะครับผม ตัวที่สองวิธีการล้างก็เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นสารกรองคาร์บอนนะครับซึ่งจะกรองกลิ่นสี วิธีการล้างก็เหมือนเดิมนะครับผมจะปิดวาล์วนะครับตัวนี้ก่อนแล้วก็ปิดวาล์วบล็อกไม่ให้ไปนะครับ แล้วก็มาเปิดวาล์วเบอร์สามเปิดวาล์วเบอร์ห้านะครับผม อันนี้คือการล้างนะครับถ้าไม่เข้าใจก็มีคู่มือติดที่ถังกรองนะครับอ่าต่อไปเสร็จแล้วนะครับเปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เปิดกรองลักษณะตัวนี้ตัวนี้ก็คือกรองนะครับผม ต่อไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นไส้ พี พี ก็คืออ่าไส้กรองลักษณะสีขาวจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าแรกๆมันอาจจะขาวนะครับ นะครับประมาณสักสามเดือนเปิดเราเปิดดูครั้งหนึ่งก่อนที่ว่าจะมีการเปิดเนี่ยเราต้องบล็อกไม่ให้มีแรงดันเพราะว่าแรงดันมันอ่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมกรณีที่สองก็คือเราอาจจะไล่อากาศก่อนก็คือกดตัวนี้นะครับ อากาศหายไปการขันก็คือใช้ไม้ขันตัวนี้ก็คือขันออกนะครับผม ประมาณสามเดือนหกเดือน อ่าเปิดดูก่อนนะหากว่ามัน มันดำแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนตัวนี้มีสำรองให้อยู่ไส้กรองนะครับผม พอผ่านจากไส้กรองตัวนี้เขาเรียกว่าไส้ พี พี นะครับผมก็จะมาสู่กรองตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผม สามตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับผมต่อไปก็มาสู่ระบบ อาร์ โอ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบกรองที่กรองละเอียดนะครับผมเพราะว่าเขาต้องกรองได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของไส้กรองเมมเบรนตัวนี้คู่หนึ่งแพงนะครับผมตัวนี้หัวใจสำคัญที่สุดมันทำให้ค่าน้ำลดลงได้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูวิธีการเปิดนะครับผมเราจะเปิดสองตัวไปทาง auto คำว่า auto ก็คือเวลาที่น้ำมันเต็มถังน้ำดีนะครับผมไฟตัวนี้ก็จะโชว์ว่าน้ำเต็มถังนะครับ น้ำเต็มถังอ่าไฟอ่ามันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ อ่า timer ข้างในแต่ตัวนี้ส่วนมากก็คือทำให้รู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไงลักษณะของ timer นะครับผม อ่าตัวนี้ก็คือการล้างนะครับผม ล้างเราจะตั้งที่ สามสิบวินาทีตัวนี้ก็คือทำงานทำงานก็คือ อ่าสามสิบนาทีเหมือนกันหมายความว่าน้ำเวลาลักษณะการกรองปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาน้ำลงถังครับผม ลักษณะการทำงานของระบบ อาร์ โอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเปลี่ยน คราวนี้มีข้อสังเกตที่ว่า น้ำดีตัวนี้ก็คือผ่านไส้กรองเมมเบรนซึ่งกรองสะอาดแล้วเขาจะมาเก็บลงที่ถังนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำทิ้งน้ำทิ้งก็คือจะไหลลงบ่อท่อน้ำทิ้งข้างด้านหลังที่เป็นบ่ออยู่ตรงนั้นนะครับผมก็คือเป็นบ่อน้ำทิ้งไปนะครับ สำหรับตัวนี้แรงดันต่ำนะครับระบบ อาร์ โอ คำว่าแรงดันต่ำถ้าไฟตัวนี้โชว์ระบบ อาร์ โอ ก็คือจะตัดจุดทำงานนะครับผมก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ปั๊มมันไหม้นะครับผมก็คือไม่มีน้ำเข้าว่างั้นเถอะนะครับ อ่าต่อไปโฟในเรื่องของค่าน้ำนะครับผมตัวนี้จำนวนลิตรจำนวนลิตรนะครับ สิบห้าก็คือจำนวนลิตรต่อนาทีนะครับผมอันนี้คือน้ำทิ้งมันจะทิ้งไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเห็นเด็กเด็กเห็นน้ำข้างนอกบอกน้ำรั่วน้ำไหลประมาณนี้ถ้าหากว่าระบบ อาร์ โอ เราเดินผ่านอย่างนี้มีน้ำไหลแสดงว่าระบบ อาร์ โอ ทำงานนะครับผมมันไม่ได้แตกไม่ได้รั่วคือคือเป็นน้ำทิ้งไป นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นค่าน้ำที่มาจากบาดาลนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าน้ำดิบ อ่าร้อยแปดสิบแปดนะครับอันนี้คือค่าน้ำนะครับผม ร้อยแปดสิบแปด พี พี เอ็ม เป็นค่าน้ำก็คือจะพวกหินปูนสนิมเหล็กอะไรต่างๆนะครับผมสารรวมหลังจากที่มาผ่านไส้กรอง นะครับเมมเบรนแล้ว นี่นะครับ คือค่าน้ำมันสะอาดมากเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมจาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คือไส้กรองตัวนี้ถ้ามันจะตันก็คือจะตันส่วนนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับผมถ้าหากลักษณะไส้กรองเมมเบรนตันนะนะ เขาจะจะค่อยๆลดลงไปโดยอัตโนมัตินะครับผมลงจนถึงขนาดนี้นะครับผมถ้าต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผม อาจจะประมาณเหลือสัก หกเจ็ด ลิตรอะไรประมาณนี้โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นช่างอยู่ในเขตผมนะมันจะทำการล้างไส้กรองเมมเบรนเมมเบรนได้ แต่ถ้าหากว่ามันตกถึงเลขสองเลขสามเนี่ยอ่าต้องเปลี่ยนเมมเบรนทันทีนะครับผม อายุการใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับผมถ้าหากว่าหินปูนไม่เยอะเนี่ยเพราะว่า มันอาจจะประมาณสองปีถึงสามปีครับท่านผอครับผม พอหลังจากที่ลักษณะทำงานแล้วนะครับผมตัวนี้มาเก็บน้ำเต็มถังอย่างที่บอกนะครับ พร้อมจ่ายก็คือเราสามารถที่จะเปิดก๊อกได้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็คือไฟข้างนอกล้างถัง ยี่สิบ ลิตรถังขาวนะครับจะอยู่ด้านหลัง นะครับผมถังขาวอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ก็จะประมาณสักหกเดือนค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าทางทางนี้ก็คือมันกรองละเอียดมากว่ามาแล้วทางโน้นทางโน้นจะเปลืองตัวโน้นมากสามตัวแต่ตัวนี้การกรองลักษณะมาแล้วนะครับผม อันนี้คือทั่วไปนะครับ ลักษณะอ่ากับข้างใน
กินได้เลยเหรอ
อันนี้ได้เลยครับผมเพราะว่าผ่านระบบมาแล้วแล้วก็ค่าน้ำอย่างที่เห็นนะเป็น ศูนย์จุดห้านะครับผม
รั่วไหมคะรั่ว
นะครับเดี๋ยวให้ช่างเขามาแก้ครับผมอย่างนี้เรา จ้ะ อันนี้คือบรรจุขวดนะครับผมเข้ามาโดยทั่วไปแล้วเดี๋ยวเขาทำปลั๊กนะครับอาจารย์เสียบปลั๊กแล้วก็เอาตัวนั้นขึ้นไว้นะครับผม อ่าก็คือตัวสวิตช์นั่นแหละดันขึ้นก็คือเป็นออนนะครับผมเราจะเปิดตัวนี้บรรจุขวดได้เลยนะครับผมก็คือกระสุนแบบนี้ นะครับตรงทุกรูนะครับ ออกทุกรูนะ ตัวนี้ก็จะเป็น บรรจุถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ นะครับส่วนมากทั่วไปก็อาจจะ ไปเทที่มีตู้เย็นไหมครับผมมีระบบคว่ำตู้เย็นไหมไม่มีเลย ส่วนมากนะครับปกติ
ตู้เย็นน้ำเด็กเหรอคะ
ใช่
ไม่มี
ถ้าเป็น
มันโดน
ถ้าหากว่ามีตู้เย็นอะไรนะ ถ้าหากว่ามีตู้เย็นหลายๆก๊อกอะไรประมาณนี้เราสามารถที่จะต่อหลังพวกนี้ได้เลยนะครับผมก็คือหนึ่งบางโรงเรียนที่เข้ามีก็คือเข้าต่อเข้าตู้เย็นเลยเพราะว่าระบบน้ำมันดีอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นวาล์วบล็อกบล็อกข้างนอกที่ที่ของอีซูซูด้านนอกนะครับผมก็คือถ้าหากว่ามีปัญหาหรือว่ากลัวเด็กเล็กก็มาบล็อกตรงข้างในนี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของระบบและวิธีการใช้นะครับผมเดี๋ยวด้านนอกมาเปิด ค่ามันก็จะขึ้น นะครับพอมันขึ้นปุ๊บแล้วก็เอาเนี่ยไปลองน้ำแล้วก็มาจุ่มดู นะครับผมว่าเลขมันขึ้นนะครับผม
คือน้ำที่นี่
น่าจะมีให้สองอันน่าจะมีสองอัน
น้ำที่นี่มันได้อยู่ใช่ไหม
อ่าได้ครับผมได้
หินปูนน้อยหินปูนน้อยใช่ไหมที่นี่
อ่าหินปูนมันต้องแยกนะครับอันนี้คือสารละลายรวมเขาเรียกว่าสารละลายรวมเครื่องวัดตัวนี้ปกติก็คือตัวนั้นนะครับผมก็คือเราจะเติมน้ำนะครับผม น้ำนี่มาจากไหนก็อยากให้เป็นน้ำระบบ RO ใส่ถังยี่สิบลิตรมาเติมสักสองถังมันจะง่ายนะครับผมแล้วก็เขาจะมีน้ำยางมาให้เดี๋ยว ทีมงานจะมาให้นะครับผมก็คือน้ำยางมันจะเป็นน้ำยางที่สเกลนะครับ ใส่น้ำสี่สิบลิตรก็คือประมาณนี้แล้วก็น้ำยางที่สเกลเดี๋ยวก็คืออย่างที่บอกอาจจะเป็นหนึ่งขวด เอ็ม ร้อยถ้าเขามีขวดขาวก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะครับผมแทบจะเต็มขวดนะครับ นะเก็บดื่มได้เลยนะครับผม ดื่มได้แล้วครับผมดื่มได้แล้วเมื่อคืนผมก็ล้างทั้งคืนจนน้ำหมดถังแล้ว นะครับผม อ่าแล้วก็มาที่ถังอันนี้เขาเรียกว่าถังน้ำดิบนะครับผมลักษณะการทำงาน นะครับ น้ำมันจะมาถังกรองจากสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนนะครับผมมาจากถังถังกรองสีน้ำเงินปุ๊บมันจะมาลงที่ถังน้ำดิบตัวนี้ นะครับ ถังน้ำดิบตัวนี้จะประกอบไปด้วยลูกลอยสองลูกนะครับ ลูกลอย น้ำเต็มก็คืออ่ามันจะเป็นลูกลอยพลาสติกข้างในพอเวลาน้ำมันเต็มก็จะดันปิด ส่วนอีกลูกตัวนี้ก็คือลูกลอยไฟฟ้าถ้าหากว่า อ่าเราใช้น้ำหมดไปประมาณนี้ที่เราตั้งไว้นะครับผมก็คือน้ำมันหมดปุ๊บเนี่ยไฟเหลืองมันก็จะโชว์ที่ตู้ว่าน้ำดิบขาดก็คือหมายความว่าปั๊มมันจะไม่ทำงาน นะครับผมก็คือมันหยุดปั๊มไม่ให้ทำงานเพื่อป้องกันการเสียหายของปั๊มนะครับอ่าประมาณนี้ลงมานี่มันจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผมบางทีน้ำทางนู้นเราก็ต้องไปดูน้ำทำไมน้ำไม่มาน้ำตรงนี้ไม่ไหลเปิดฝาดูเลยนะครับ บางทีน้ำมันหมดบ้างอะไรบ้างไฟเหลืองก็จะโชว์พอมันโชว์สีเหลืองมันก็จะตัดนะครับผม เนี่ยไฟเหลืองตัวนี้ครับอาจารย์ที่ตู้ไฟผมตัวนี้ก็จะตัวนี้เวลาที่น้ำถังข้างหน้าจะขาดนะครับผมเขาเรียกว่าน้ำดิบขาดเรารู้เลยว่าปั๊มตัวนี้จะไม่ทำงานแล้วเปิดยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คืออ่าจะเป็นถังน้ำดีเวลาที่น้ำมันหมดเราใช้ไฟหมดปุ๊บเนี่ยไฟเหลืองก็จะโชว์คือปั๊มมันจะไม่ทำงานแน่นอนไฟเหลืองโชว์ปุ๊บ อ่าตัวนี้ก็จะหายไปเหลืองโชว์แต่ถ้าหากว่าน้ำมันมาค่อนข้างที่จะเต็มผลิตเต็มแล้วอ่ามันก็จะมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมระบบเครื่องกรองน้ำ เบอร์โทรผมอยู่ข้างตู้ไฟนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีกรเอ่อพิธีกรอีกคนหนึ่งอันนี้อันนี้วิธี
นะครับผมการปิดอย่างถูกต้องนะครับผม ปิดสีเขียวนะครับสองปิดสีแดงนะครับปิดตามขั้นตอนนะนะ สามก็คือเปิดปั๊มปิดปั๊มน้ำดีสี่ก็คือปิดปั๊มน้ำดิบนะครับผมแล้วก็ห้าก็คือเบรกเกอร์แยกหกก็คือเบรกเกอร์ main นะครับผมประมาณนี้ อ่าทวนอีกรอบวิธีการเปิดเปิด main เปิดเบรกเกอร์ย่อยนะครับผมแล้วก็ ปั๊มน้ำดิบไปทาง auto ปั๊มน้ำดีไปทาง auto นะครับมาระบบ RO เปิดสีแดงเปิดสีเขียวมันก็จะทำงานนะครับผม
อ่าก็จะทำงานสังเกตได้เลยเวลาทำงานเนี่ย flow ทั้งสองก็จะขึ้นแรกๆเขาจะล้างภายในสามสิบวินาทีนะครับ อ่าทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้
หรือว่าเราต้องเปิด
อาจารย์ปิดเลยคราวนี้ลองเองนั่งเลยอ่า ปิด ปิดตามขั้นตอน
คือเราต้องเปิด auto ไว้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเวลาเราเปิด auto เนี่ยคำว่า auto คือเวลาน้ำแห้งมันก็จะเติมของเขาเองให้เต็มนะครับอ่าแล้วก็ประมาณนี้ครับผม